วันนี้ผมจะมาสอนการตัดต่อคลิปวิดีโออย่างง่ายๆนะครับด้วย Adobe Premiere Pro ซึ่งเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่นิยม แล้วก็เป็นโปรแกรมที่มีความสามารถที่ค่อนข้างจะหลากหลายแม้ว่าหน้าตามันอาจจะดูใช้ยากนะครับ แต่ว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าโปรแกรมนี้สามารถใช้การในการตัดต่อง่ายๆยังไงบ้างนะครับ Create Project ขั้นตอนแรกสุดของการสร้างวิดีโอนะครับ เราจะต้อง create project หรือสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ โดยให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ new project นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ หรือกด open project นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่าง ในกรณีที่เราจะเปิดโปรเจกต์ที่เราเคยทำมาไว้แล้วนะครับสมมติผมกด new project นะครับ จะมีหน้าต่างสำหรับการสร้าง new project ขึ้นมานะครับ โดยหน้าต่างนี้นะครับ มันจะมี project name นะครับสำหรับที่ที่เราจะต้องการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรา และก็มี Project Location นะครับ เป็นที่ที่สำหรับจะเซฟโปรเจกต์ของเรานะว่าเราจะเซฟไปตรงไหน ผมตั้งชื่อเป็น ศูนย์หนึ่ง ส่วน Project Location นะครับ เราก็ไป choose Location นะครับ choose ไปตรงที่เราจะต้องการจะเก็บโปรเจกต์ไว้นะครับนี่นะครับ choose Location หลังจากเราตั้งชื่อและเลือก Location ที่เราจะเก็บไฟล์โปรเจกต์ไว้แล้วนะครับ เรากด Create ครับ เมื่อเรากดปุ่ม Create แล้วนะครับ เราจะมาเจอหน้าที่เราเรียกกันว่า Workspace นะครับ คือเป็นหน้าสำหรับที่ใช้ทำงาน จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ หน้าตาอาจจะดูซับซ้อน หรือบางคนอาจจะไม่เหมือนของผมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะในโปรแกรมนี้เราสามารถปรับหน้าต่างการทำงานของเราได้ทั้งหมดนะครับ เราสามารถจะนะครับจะเลื่อนตรงนี้ขึ้นไปก็ได้นะครับ ให้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะฮะมันสามารถยืดหดนะครับด้วยการลากปรับเปลี่ยนหน้าตา นะครับต่างๆได้เหมือนกันนะครับ เราไปที่ Workspace แล้วก็ Edit นะครับ นี่ใช้สำหรับตัดต่อนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าที่ผมใช้ตัดต่อเป็นประจำเราเลื่อนได้นะ หรือว่าเราถ้าเอาเมาส์ไปกดไปเปลี่ยนจนมันมั่วแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้ Recent to Save and Layout นะครับ ก็จะกลับไปหน้าหน้าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนตั้งที่ตรงนี้นะครับ Windows นะครับ Workspace นะครับ แล้วก็ Editing นะครับ คราวนี้เราจะมาทำความรู้จักส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า menu bar menu bar คือชุดคำสั่งสำหรับควบคุมการทำงานของโปรแกรมนะครับสมมติเราคลิกไปตรงไฟล์นะครับ จะมี new มีอะไรพวกนี้นะฮะ editing นะครับ Clip Sequence นะครับ พวกนี้จะเป็นชุดคำสั่ง ส่วนที่สองนะครับ Panel Source Monitor นะครับ คือพื้นที่แสดงไฟล์ต้นฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับที่เราคลิกเลือกนะครับ มันจะแสดงตรงนี้นะครับ และเป็นที่สำหรับเป็นเมนู Effect Control นะครับ ซึ่งถ้าเรามีไฟล์วิดีโออยู่นะครับ หรือไฟล์ภาพเนี่ย เราไปคลิกที่ไฟล์ภาพหรือวิดีโอ มันจะมีตัวนี้เป็นค่าที่เราปรับแต่งได้นะครับ ส่วนที่สามนะครับเรียกว่า Panel Program Monitor นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่แสดงผลนะครับของงานที่เรากำลังตัดต่ออยู่ ส่วนที่สี่นะครับ ก็คือ แสดงระดับความดังของเสียงนะครับ หรือเรียก Panel Audio Master นะครับ ส่วนที่ห้า Panel Timeline นะครับ หรือเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับการตัดต่อนั่นเอง ส่วนที่หกนะครับ Tool นะครับ ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการตัดต่อ ส่วนที่เจ็ดก็คือ Panel Project คือพื้นที่สำหรับจัดเก็บไฟล์วิดีโอนะครับ ภาพประกอบต่างๆ หรือไฟล์ที่เราจะมาใช้ในการตัดต่อทั้งหมดนะครับ หรือเรา Import เข้ามาเราจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าใจ การ Create Project เข้าใจเรื่อง Workspace เข้าใจส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม เราจะมาสู่ขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือการ Import ไฟล์นะครับ หรือ Import Footage เข้ามาทำการตัดต่อนั่นเองครับ การ import footage หรือ import วิดีโอเข้ามา การเอาวิดีโอของเราไปตัดต่อนะครับ ที่เราเรียกกันว่า import file นะครับ หรือ import footage เนี่ยนะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกนะครับ ที่บริเวณนี้จะมี import media อยู่ตรงนี้นะครับ ในพื้นที่คือส่วนที่เราเรียกว่า panel project ตรงนี้นะครับนะฮะมันจะมี import เราดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ มันจะมีไฟล์ขึ้นมานะครับ เราเลือกไปที่ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ กด Open เข้าไป มันจะมีไฟล์วิดีโอขึ้นมา หรือเราลากวิดีโอของเราอะโยนลงไปที่หน้าต่างนี้ได้เลย เปิดมาที่ไฟล์นี้นะครับ เราลากลงไปนะครับ ลงไปได้เลยฟึบถ้าเราหาหน้าต่างนี้ไม่เจอนะครับ สมมติว่าผมหาหน้าต่างไอ้ตัวเนี้ยไอ้โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ หน้าต่างโปรเจกต์นี้นะ ที่เราตั้งชื่อไว้เห็นไหมครับโปรเจกต์ศูนย์หนึ่งตอนแรก ถ้าเราหาไม่เจอให้เราไปที่ Windows คลิกที่โปรเจกต์แล้วเลือกชื่อโปรเจกต์ที่เราตั้งเอาไว้ แล้วมันจะมีหน้าต่างขึ้นมา แต่ผมขอแนะนำว่าในการ import ไฟล์นี่นะครับ เราไม่ควรจะโยนวิดีโอลงไปในโปรเจกต์ตรงๆ อย่างนี้นะครับ เราควรที่จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนเพื่อเก็บไฟล์เอาไว้ ไม่อย่างนั้นงานเราจะมั่วเราจะงงว่านี่มันเป็นวิดีโอ อันนี้มันจะเป็นภาพถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับผมขอลบไปก่อนนะ วิธีลบไฟล์ก็คือลากคลุมไปได้ทั้งหมดเลยนะ หรือจะเลือกเฉพาะไฟล์ที่เราเลือกก็ได้ก็ delete ไปนะครับ หรือเราลากคลุมแล้ว delete ก็ได้ คราวนี้วิธีการสร้างโฟลเดอร์ในการ import ไฟล์ที่ถูกต้องอันดับแรกสร้างโฟลเดอร์ครับ วิธีการสร้างโฟลเดอร์นะครับหนึ่งสร้างจากภายนอกโปรแกรม ผมลากจากไฟล์ข้างนอกเข้ามาเลย ลากนี้มานะ เราสร้างไว้แล้วนะครับ เราลากเข้ามาได้เลย หรือ สอง สร้างจากภายในโปรแกรม โดยคลิกไปตรงนี้นะครับ new bin อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้มันจะเหมือนแฟ้มเอกสารนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วมันจะให้เราตั้ง เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ผมตั้งชื่อว่า footage หรือจะตั้งว่าวิดีโอก็ได้นะ แล้วเราก็เลือก import file นะครับ ด้วยการคลิกขวาที่โฟลเดอร์ footage นะครับ แล้วเลือก import แล้วกด open เข้าไป พอเราดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะมีไฟล์นี้อยู่ มันจะมีชื่อ bin ตรงนี้นะฮะ bin แรกนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ของเราอยู่ในโปรเจกต์นี้ ผมคลิกไปที่โปรเจกต์เหมือนเดิม ถ้าใครไม่ชอบว่ามันอันใหญ่ เราคลิกแบบนี้ได้ ตรงนี้ข้างล่างนะครับ อันนี้มันเป็นแล้วแต่เรานะครับ เราเลือกตรงนี้ก็ได้ อ่า ขยับให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้ อ่า สมมุติว่าผมจะดูข้างในนะครับ ถ้าในกรณีที่เลือกเป็นแบบนี้นะ เราคลิกเข้าลงล่าง มันจะมีไฟล์พวกนี้อยู่ อีกแบบนึงนะครับ ก็คือลากมา ลากมาวางก็ได้นะครับ แต่ลากมาวางในโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ เราจะได้ไม่มั่วนะครับ ที่ผมลากไปแล้วสามไฟล์นี้นะหนึ่งสองสามอาจจะลากทีเดียวก็ได้อ่ะลากมาลง ก็มาวางไว้คลิกเมาส์นะครับ drag เมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ลงไปในโฟลเดอร์แล้วก็ปล่อยเมาส์ import ไฟล์นะครับ โดยการสร้างโฟลเดอร์จะดีที่สุดนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยนะครับ เราจะต้องสร้าง sequence ขึ้นมาก่อน เพื่อตัดต่อ ถ้าเราโยนวิดีโอลงไปเลย การตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไปตามวิดีโอที่เราโยนลงไปนะครับ ซึ่งส่วนมากมันจะเป็นขนาดของไฟล์นะครับ แล้วก็frame rate ดังนั้นก่อนที่เราจะโยนไฟล์วิดีโอลง เราควรจะสร้าง sequence ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อเป็นการตั้งค่าเพื่อลดความผิดพลาด ถ้าวิดีโอของเราเนี่ยมีขนาดและมีค่าที่ไม่เท่ากัน วิธีการสร้าง sequence ทำได้ สอง แบบไปที่ไฟล์ new และไปที่ sequence มันจะมีหน้าต่าง new sequence ขึ้นมา ทางซ้ายมือของเราจะเป็น preset ที่โปรแกรมเนี่ยจัดมาให้ ด้านขวา คือค่าต่างๆของ preset ที่โปรแกรมแต่ละอันตั้งไว้ให้ วิธีที่ สอง ไปที่ข้างล่างนะครับ ไปที่ new item นะครับที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะแล้วเลือก sequence แล้วเลือก new sequence ผมกดนะ ก็จะมี preset ฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นค่าต่างๆของตัว preset นี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากได้ตรงนี้เราสามารถเซตขึ้นได้เอง ถ้าเราต้องการตั้งค่าวิดีโอด้วยตัวเอง ให้มาที่ setting ตรงนี้นะครับผมไปที่ setting นะ ถ้าคิดไม่ออกมันจะตั้งยังไงนะครับ หรือจะเซตค่ายังไง ให้ทำตามนี้ได้เลย หลักๆจะเป็น frame size นะครับ หรือขนาดของวิดีโอ จะเป็น frame size หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ อีกฝั่งเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ เห็นไหมครับ มันจะเป็น เก้าต่อสิบหก นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแนวตั้งหลักๆคือนี้นะ อย่างอื่นเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เรากด create ได้เลยผมขอกลับไปตรงนี้ก่อนนะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที่เป็นแนวนอนก่อน แล้วเราสามารถ save preset เนี้ยนะครับ เก็บเอาไว้เพื่อที่ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมากดสร้าง เราก็กดไปที่ save preset ตรงนี้ตัวนี้นะฮะกด save preset มันก็จะมีชื่อนะครับสมมติผมตั้งชื่อเป็นชื่อ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง footage หนึ่งนะครับกดโอเค ตรง custom มันจะมี เอฟ หนึ่ง เห็นไหมฮะ ตรงนี้ที่เราเซตค่าไว้ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ sequence name ตรงนี้อยู่ด้านนี้นะฮะ เพื่อใช้ในการตัดต่อ ถ้าเราไม่ตั้งชื่อนะครับ มันจะเป็นค่า default ของแต่ละอันสมมติผมเป็น footage แรกผมก็เอาเป็นศูนย์หนึ่งเป็น sequence sequence แรกนะครับผม เอส หนึ่ง นะครับกดโอเคไปแล้วเราสามารถสร้าง sequence เพิ่มได้อีกสมมติผมสร้าง sequence ต่อนะครับ ผมจะเอาค่านี้ก็ได้ลองเอาค่านี้ดู แล้วผมก็ตั้ง footage นี้เป็น เอส สอง กดโอเคไปมี sequence หนึ่ง sequence สอง สรุปในหนึ่งโปรเจกต์มีได้หลาย sequence ซึ่งเวลาที่เราตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราจะ export ออกไปทีละ sequence แล้วแต่ละ sequence เนี่ยจะนับเป็นหนึ่งวิดีโอ Timeline เมื่อเราตั้งค่า sequence เสร็จแล้ว ให้ไปที่ Timeline ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลากวิดีโอลงมาที่หน้าต่าง เราเลือกมาสองคลิปนะครับ เมื่อเราลากวิดีโอลงมานะครับ ถ้ามีหน้าต่างคำเตือนว่า Clip Mismatch Warning หมายความว่าวิดีโอของเราเนี่ยมี format ไม่เหมือนกับใน sequence ที่เราสร้างขึ้น ซึ่งเราสามารถกดปุ่ม Change Change Sequence Setting นะครับ เพื่อแสดงว่าเราต้องการให้ sequence ของเราเปลี่ยนค่าต่างๆ ไปตามวิดีโอที่เราลากลงมา หรือถ้าเรากดปุ่มเลือก Keep Existing Setting นะครับ คือตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนวิดีโอที่ลากเข้ามาให้เป็น format เดียวกับ sequence ที่เราตั้งค่าไว้แทน กด Keep Existing Setting นะครับ ผมต้องการให้วิดีโอของผมไปตาม format ที่ sequence ตั้งเอาไว้นะครับปึ๊บดังนั้นนะครับ ถ้าคลิปแรกนะครับเล็กนะครับ ให้คลิกขวานะครับ ที่คลิปที่ขนาดเล็กกว่า sequence ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วเลือกคลิกขวาเสร็จแล้วเลือก scale to frame size scale to frame size ในกรณีที่คลิปของเรานะครับ มีขนาดไซส์นะครับเล็กกว่า sequence ที่เราตั้งค่าขึ้นนะครับ ให้เราคลิกขวาที่คลิปนั้นๆนะครับ แล้วเลือก scale to frame size เราจะสังเกตว่าคลิปของเราเนี่ยมันขยายขึ้นมาเต็มแล้ว เหมือนกับคลิปที่ สอง คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ในไทม์ไลน์เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ฝั่ง ฝั่ง V ก็คือภาพฝั่ง A ก็คือเสียง เราสามารถซ้อนกันได้หลายหลายภาพนะครับ และก็หลายเสียง เราซ้อนได้หมดนะเราสังเกตไหมครับว่าบางคลิปเนี่ยไม่มีตัวสัญลักษณ์นี้นะครับ แสดงว่าไม่มีเสียง บางคลิปมันจะไม่มีเสียง บางคลิปมันจะมีเสียง เราจะซ้อนยังไงก็ได้นะครับ เราสามารถซ้อนกันได้หลายภาพหรือหลายเสียง ซึ่งมันจะโดนทับกันแบบนี้ โดยเราสามารถใช้คำสั่งขยายหรือย่อคลิปนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ โดยการใช้กดไปที่ถ้าใครใช้ Mac ใช้ Option นะครับ แต่ถ้าใช้ Windows ก็ใช้ Alternate แล้วเลื่อน Scroll Mouse มันจะขยายคลิป ขยายคลิปออกมานะครับ หรือย่อคลิปออกมา หรือเราจะใช้วิธีนี้ลากตรงนี้ เห็นไหมฮะ ซึ่งปกติผมก็ใช้ใช้วิธีนี้นะ อย่างเงี้ยลากดี ง่ายดีนะ เราเลื่อนไปตรงนี้นะครับ มันจะขยายตรงจุดที่เราต้องการลากนะครับ หรือเราจะขยายตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นสเกลของเสียง ตรงนี้จะเสียงดัง ตรงนี้จะเสียงค่อย ลองเล่นนะ สังเกตนะครับ ตรงนี้ถ้าเราลากแล้วมันมีเสียงเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเสียงขึ้นมา ในการเลื่อนวิดีโอเนี่ยนะครับ เราจะใช้คำสั่งตรงนี้ selection tool นะครับ อยู่ตรงตรงส่วนนี้นะครับ selection tool อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกตัวสองอ่ะผมเลื่อนนะ คลิกเลื่อนเห็นไหมฮะ เลื่อนไปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาคำสั่งในไทม์ไลน์อื่นๆ ที่เราควรจะรู้ไว้นะครับอ่าสมมติผมเล่นในวิดีโอนี้อยู่นะฮะเราลากเนี่ยมันก็ไป มันจะมีภาพกับเสียงไปพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าใครลากแล้วอ่าภาพกับเสียงไม่ไปพร้อมกันนะครับ แสดงว่าตรงนี้มันหลุดนะครับ link selection นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ link selection เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายเหมือน ถ้ามันหลุดอย่างนี้อ่าสมมตินะผมลากไป เนี่ยนะฮะ ภาพกับเสียงเนี่ยมันมันห่างกันแล้วนะครับ ถ้าจะให้มันไปด้วยกันนะครับ เราคลิกเลือกภาพ คลิกเลือกเสียง และตัวนี้นะครับ กด link selection อ่าลองดูนะ เห็นไหมครับ มันจะไปพร้อมกันแล้วจำไว้นะครับ ถ้าเราจะแยกภาพกับเสียงก็ได้ ถ้าเราจะแยกภาพกับเสียง เราไม่อยากได้เสียงตัวนี้ เราอยากได้เสียง background ข้างหลัง เราเอาภาพ เราเอาเสียงตัวนี้ออกใช่ไหมอ่าเราก็มานี่ เราก็คลิกตรงนี้ ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจะออก แล้ว delete ออก กด delete นะครับมันก็จะไม่มีเสียงของตัวนี้มาแล้ว มันจะเป็นเสียงของข้างล่างแทน แล้วก็จะมีการเปิดปิดตานะครับ ถ้าเราเปิดเราคลิกตรงนี้ เปิดปิดตาตรงนี้นะครับ ตรงตรงไทม์ไลน์นี้นะครับ มันก็จะปิดหรือเปิดการมองเห็นผมปิดหมดเลยเนี่ยไม่มีเลยนะเปิดหรือปิดการมองเห็นถูกไหมฮะ เปิดปิดตาคือการเปิดปิดการมองเห็น อีกอันนึงนอกจากปิดตาและเปิดตาก็คือการล็อกนะครับ toggle track lock นะครับมันสังเกตไหมครับพอกดล็อกปุ๊บมันจะเป็นขีดเทาๆเทาๆไปอย่างนี้นะฮะก็คือการล็อกนะครับ ใช้ทั้งได้ทั้งภาพและเสียงนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับ ตรงนี้จะถูกล็อกไว้ แต่ข้างบนได้หลุดนะฮะเพราะเราไม่ได้ล็อก เมื่อเราเข้าใจเรื่องไทม์ไลน์แล้ว เราก็มาเริ่มการตัดต่อได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลบลบอันนี้ไปก่อนนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ เราสามารถเลือกบางช่วงเวลานะครับ หรือบางส่วนบางตอนของวิดีโอนะครับ ที่เราต้องการจะตัดด้วยการดับเบิลคลิกที่วิดีโอนั้นๆที่โปรเจกต์มันจะมีวิดีโอนี้มานะฮะแล้วเราก็เลือกเราเลือกเลื่อนลองเล่นดูนะฮะเราอาจจะเลือกบางช่วงบางตอนแต่ได้ตรงนี้เป็นซีนเปิด ผมก็กด mark in ตรงนี้ mark in ตรงนี้นะฮะเห็นไหมกด mark in ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายปีกาที่อยู่ตรงหน้าต่างซอสตรงส่วนที่สองนะครับกด mark in ปุ๊บ เห็นไหมฮะ พอกดเสร็จนะครับไอ้ตรงนี้มันจะหดเข้าไป พอหดเข้าไปแล้ว เราก็ลองเลื่อนดู อยากให้มันจบนี้นะผมก็กด mark out mark out ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับกับ mark in นะครับ กดลงไปปุ๊บเอาแค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากมาวางได้เลย Clip Mismatch Warning นะครับ ก็คือวิดีโอของคุณนะครับ มีขนาดไม่เท่ากันกับ sequence ที่เราตั้งขึ้น ถ้าเราต้องการให้มันเท่ากันกับ sequence เรากด Keep Existing Setting นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะ อันนี้มันเล็กกว่า คลิกขวานะครับที่วิดีโอที่ขนาดไม่เท่ากับ sequence และเลือก Scale to Frame Size ให้มันขยายเท่ากันก่อน หรือถ้าเราต้องการเอาแต่ภาพนะครับ เราคลิกตรงนี้ Drag Video Only นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาแต่ภาพนะครับ ไอ้ตัวนี้เอาแต่เสียงอ่ะลองดูนะผมผมคลิกตรงนี้นะครับปุ๊บลากมา เราจะสังเกตว่าวิดีโอแรกผมลากมาทั้งภาพและเสียง วิดีโอนี้มีแต่ภาพไม่มีเสียง ถ้าผมจะเอาแต่เสียงคลิกตรงนี้นะครับแล้วลากมาวาง อันนี้มีแต่เสียงแล้ว อันนี้แล้วแต่เราเลือกนะครับ เราอยากได้เสียงประกอบ อันนี้มาใส่ในวิดีโออีกอันหนึ่งของเรา หรืออยากได้ภาพนี้ไปใส่ในเสียงอีกเสียงหนึ่งของเรา อันนี้แล้วแต่การเลือกนะครับ หรือถ้าเราชอบลากมายาวๆ แล้วมาตัดเลยก็ได้นะครับ Scale to frame size โดยการตัดต่อเนี่ยครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ Razor Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่จะเหมือนใบมีดโกนตรงนี้นะครับ Razor Tool ตัวนี้นะครับ เป็นมีดโกนตรงนี้นะฮะคลิกตรงนี้นะครับ เราอยากจะลบตรงนี้นะครับ เราตรงนี้ออก เราใช้ selection นะครับ เลือกตัวนี้ต่อ กด delete เพื่อลบไฟล์ออกไปนะครับ และให้เรากดตรงช่องว่างเห็นไหมฮะ สมมุติว่าเราตัดตรงนี้ แล้วตรงนี้มันว่างใช่ไหมฮะเราจะเอามาต่อยังไงนะครับ เราคลิกที่ตรงช่องว่าง แล้วกด delete อีกครั้งหนึ่งวิดีโอที่อยู่ข้างหลังก็จะเลื่อนมาติดกันเอง เมื่อเรานำวิดีโอต่างๆนะครับ มาตัดต่อได้อย่างที่เราต้องการแล้ว สามารถกำหนด Effect Control ของมันนะครับ มีการตั้งค่าขนาดหรือตำแหน่งของวิดีโอนะครับ เรามาที่ตรงนี้นะครับ ผมคลิกไปที่ตัววิดีโอนะครับ แล้วมาที่ Effect Control เราคลิกเปิดตรงนี้นะครับ Monitor นะครับวิดีโอสองนะครับผมคลิกที่วิดีโอสองนะครับ แล้วผมก็เลือกให้ไซส์มันเล็กลง อันนี้เป็นวิดีโอสองนะ Position ก็คือตำแหน่งจะไปซ้าย ไปขวา ไปบน ไปล่าง ปรับตรงนี้ Scale นะครับ ก็คือปรับขนาดครับ Scale คือปรับขนาดนะครับ Position ก็คือปรับตำแหน่งแล้วตรงนี้เล็กลง อันนี้คือปรับขนาด เมื่อเราเสร็จในส่วนของการเรียงหรือการตั้งค่าต่างๆแล้วนะครับ ต่อมาเราก็เพิ่มลูกเล่นให้กับวิดีโอของเรานะครับ โดยการใส่เอฟเฟกต์โดยที่เราคลิกที่เมนูเอฟเฟกต์นะครับ ที่อยู่ตรงด้านนี้เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ คลิกเอฟเฟกต์มันจะมีหน้าต่างเอฟเฟกต์ขึ้นมา โดยเราจะแบ่งหมวดหมู่ต่างๆ อย่างเช่น ในหมวดหมู่วิดีโอ transition มันก็จะเป็นการเปลี่ยนจากวิดีโอหนึ่งไปอีกวิดีโอหนึ่งอ่ะสมมติผมปกติผมเป็นอย่างนี้นะเลยให้ดูนะพอเปลี่ยน อ่ามันจะเป็นการ jump cut นะครับ ก็คือข้ามจากอันนึงไปอันนึงเลย แต่ถ้าเราอยากจะให้มัน smooth ขึ้นนะครับอ่าผมเอา close dissolve นะครับวางมาวาง เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับขยายดูนะมันจะมีตัวเอฟเฟกมาแฝงอยู่ ลองเล่นดูนะครับ มันก็จะ smooth ขึ้นเห็นไหมฮะ นอกจากการใส่ transition นะครับ ซึ่งเป็นการลูกเล่นนะครับ ให้มันเกิดความ smooth แล้วนะครับ เรายังสามารถปรับวิดีโอของเรานะครับ ให้เล่นเร็วขึ้นหรือช้าขึ้นนะครับ โดยคลิกขวานะครับที่วิดีโอที่เราต้องการจะปรับความเร็วหรือ speed นะครับ คลิกขวาที่วิดีโอนั้นนะครับ เลือก speed นะครับ slash duration นะครับ คลิกนะครับอ่าสมมติผมเลือกให้มันสั้นลงนะครับ หรือให้มันยาวขึ้นนะครับนะก็คือให้มันเล่น speed ช้าลงหรือ slow motion หรือเล่นให้มัน speed เร็วขึ้น อันนี้แล้วแต่เราเลือกนะครับ การใส่ตัวอักษรให้คลิกเลือกที่ Type Tool นะครับ ซึ่งเป็นเป็นอักษรตัว T อยู่บน Tool นะครับ จากนั้นเมื่อคลิกเลือกตัว T แล้ว ให้เราไปคลิกเลือกที่บนมอนิเตอร์นะครับ และพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ในที่นี้ผมพิมพ์คำว่า pokphoto เราเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเรายังสามารถปรับแต่งข้อความของเรานะครับ ด้วยการคลิกคลิกนะครับต้องเลือกทั้งหมดนี้นะครับ แล้วเราไปที่ Effect Control เราจะเห็นตัวนี้ Text Text คำว่า Text นี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราสามารถปรับได้นะครับ ปรับขนาด ปรับฟอนต์ จะเลือกฟอนต์ตัวไหนก็ได้นะครับสมมติเราเลือกตัวนี้ เราสามารถปรับขนาดเลือกฟอนต์ได้ เลือกสีได้อ่ะเปลี่ยนสี เรายังสามารถใส่ขอบได้นะครับ ใส่ stroke นะครับ เปลี่ยนสี stroke ก็ได้กดโอเคนะครับ เราสามารถใส่เงาได้นะครับ เป็น shadow ใส่องศาของมันนะครับจะให้มันเงามันทอดไปทางไหน แล้วเรายังสามารถเลื่อนมันได้นะครับ ด้วยการใช้ selection tool เลื่อนไปซ้ายขวาบนล่างหน้าหลัง หรือขยายให้มันยาวขึ้นไป เริ่มจากตรงนี้จนถึงตรงนี้ก็ได้ลองเลื่อนปึ๊บ นอกจากยืดขยายย่อ เรายังสามารถใส่เอฟเฟกต์นะครับ เช่นเดียวกับวิดีโอได้ อย่างเช่นตัววิดีโอ transition นะครับ ผมเลือก cross dissolve มาวางนะครับ ตรงตอนซีนเปิดตัวอักษรนะครับ แล้ววางตอนซีนปิดตัวอักษรอ่ะลองดูนะครับ ต่างจากเมื่อกี้ไหมลองดูนะครับ ค่อยๆโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยๆ fade จากไปนะฮะนี่เป็นเอฟเฟกต์เช่นเดียวกับที่เราทำนะครับ เหมือนวิดีโอนะครับ และเมื่อเราทำทำไปแล้วนะครับ เราจะสามารถกด save ก็ได้นะครับ มาที่ไฟล์ กด save as เราจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้ ถ้าเราไม่ตั้งชื่อ เราใช้ตั้งชื่อเดิมเรากด save ไป หลังจากเซฟงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว จบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาถึงการ export ไฟล์ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการตัดต่อวิดีโอ การ export ให้กดไปที่ไฟล์ export แล้วเลือกที่ media แล้วเลือก format นะครับ ที่เราต้องการนะครับ เอาให้ high quality นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ตัวนี้อ่าเอาอันนี้ละกัน format นะครับ แนะนำให้ใช้ สองหกสี่ เอช สองหกสี่ จากนั้นเป็น output name ตั้งชื่อก็ได้ เพราะถ้าเราไม่ตั้งชื่อมันจะเป็นชื่อของ sequence ตั้งชื่อใหม่นะครับ โอเคนะเปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วเลือก location ที่เราจะต้องการต่อ Keep Training อ่ะเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กด export ไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย รอมัน render นะครับ เมื่อวิดีโอ render เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ สัญลักษณ์แบบเมื่อกี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับ การตัดต่อวิดีโอนะครับ ด้วย Adobe Premiere Pro นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนครับ